20 อันดับพระสมเด็จที่มีราคาชุดที่ 5 1. พระสมเด็จประคำรอบหลวงปู่อ้น วัดบางจัก จังหวัดสมุทรสงคราม ราคาหลักพันขึ้นไป 2. พระสมเด็จเกตมงคลรุ่น 2 หลวงพ่อทูล วัดโพนิมิตร กรุงเทพมหานคร ปี 2512 ราคาหลักพันขึ้นไป 3. พระสมเด็จวัดสามกอ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ปี 2506 ราคาหลักพันขึ้นไป 4. พระสมเด็จเกศบัวตูม อาจารย์เชื้อ วัดสะพานสูง กรุงเทพมหานคร ปี 2505 ราคาหลักพันขึ้นไป 5. พระสมเด็จปกโพ หลวงพ่อทองอยู่วัดไมหนองพระองค์ จังหวัดสมุทรสาคร ราคาหลักพันขึ้นไป 6. พระสมเด็จพิมพ์แหวกม่าน หลวงปู่นาค วัดระฆังโฆสิตาราม กรุงเทพมหานคร ปี 2495 ราคาหลักพันขึ้นไป 7. พระสมเด็จกรุวัดยางบางกอกน้อยธนบุรี กรุงเทพมหานคร ราคาหลักพันขึ้นไป 3. พระสมเด็จพิมพ์สามเหลี่ยม หลวงพ่อกึ๋น วัดดอนยานาวา กรุงเทพมหานคร ปี 2489 ราคาหลักพันขึ้นไป 9. พระสมเด็จอินโดจีนพิมพ์ข้างยัน หลวงพ่อสุพจน์ วัดสุทัศน์ ปี 2485 ราคาหลักพันขึ้นไป 10. พระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ หลวงปู่หิน วัดระฆัง กรุงเทพมหานคร ปี 2482 ราคาหลักพันขึ้นไป 11. พระสมเด็จทรงสิงห์รุ่นพิเศษ หลวงพ่อหอม วัดซากหมาก จังหวัดระยอง ปี 2516 ราคาหลักพันขึ้นไป 12. พระสมเด็จหลวงพ่อนาค วัดศรีโลหะราชบำรุง จังหวัดกาญจนบุรี ปี 2517 ราคาหลักพันขึ้นไป 13. พระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ พระอาจารย์วง วัดมะขาม จังหวัดปทุมธานี ปี 2508 ราคาหลักพันขึ้นไป 14. พระสมเด็จพิมพ์กลาง พิมพ์ฐาน3ชั้น พิมพ์ก้างปลา วัดปราสาทบุญญาวาส ปี 2506 ราคาหลักพันขึ้นไป 15. พระสมเด็จหลังเสือเพ่น หลวงพ่อทองอยู่วัดใหม่หนองพระองค์ จังหวัดสมุทรสาคร ราคาหลักพันขึ้นไป 16. พระสมเด็จพุทโธหลวงพ่อน้อย วัดธรรมศาลาออกวัดหงส์ปิยาราม จังหวัดชุมพร ปี 2500 ราคาหลักพันขึ้นไป 17 พระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ ประภามณฑล หลวงพ่อกึ๋น วัดดอนยานาวา กรุงเทพมหานคร ปี 2489 ราคาหลักพันขึ้นไป 18 พระสมเด็จพิมพ์แสยิด หลวงปู่เลี่ยม วัดศรีเรืองบุญ จังหวัดนนทบุรี ราคาหลักพันขึ้นไป 19 พระสมเด็จกรุวัดราชสิงขร กรุงเทพมหานคร ราคาหลักพันขึ้นไป 20 พระสมเด็จพิมพ์เล็กหลังยัน หลวงปู่คำมีวัดถ้ำคูหาสวรรค์ จังหวัดลพบุรี ปี 2516 ราคาหลักพันขึ้นไป ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องพระเครื่องทั่วไทยด้วยนะครับขอบคุณครับ